สวัสดีครับบองประโอนพี่น้องบองประโอนทุกคนนะ นะกลับมาจากเหตุงานนะ หกโมงหกโมงครึ่งไหมพี่น้อง มาหอดบาทนะแวะซื้อร้านหน้า ร้านประจำเขา นี่ ใส่พริกนัวๆเลย มามาอื้อหือเดินไปได้พี่น้องเด้อมามา โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ย อืม เผ็ดๆเลย เผ็ดเลยพี่น้องมือนี้นะ มือแรกมันจะเฮ็ดงาน งงสุดๆนะ เมื่อยคักวะ กูจะได้เงินเขาแต่ละบาท มาซัดเลยหลัดนาพี่น้อง หอนๆเลย แซ่บไหม เส้นนุ่มหมูนุ่มไหม เออทุกคำทุกคนนะแซ่บไหม เมื่อยน้ำขับรถมากว้า แซ่บไหม ราดหน้านี่เชื่อว่า ต่างประเทศคือสิบ่มีกินหรอก มันเป็นเส้นแบบ จะง่ายไหมมันคือบ้านเรา เผ็ดไหมใส่พริก กินข้าวพี่น้องโรงงานเฮ็ดงานหนุ่มสาวโรงงานกินข้าวด้วยกันเขาว่านี่ครับ ถ้ากินข้าวเขากัดกันดึกกันเนาะทุ่มนึงนะพี่น้อง ก่อนก็เบิ่งออกมาน้ำสาวตาสาวว่าสัน งานมดมือมันเนี่ย งานมดมือ มา เขาจ้างคนเงินแต่ละบาทเขา ประเทศไทยเนี่ยยัง ยังขาดสร้างเทคนิคนะ ขาดหลาย ในโรงงาน บ่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ เซมิคอนดักเตอร์ อุตสาหกรรมรถยนต์ยานยนต์สร้างเทคนิคนี่ ขาด หายากบ่ค่อยมีเด็กรุ่นใหม่ไปสมัครเลย เลยมีลูกมีหลานเนี่ยผมแนะนำให้เรียนพวกปวสทางเทคนิคปวสใน เทคนิคในจังหวัดนั้นๆจบมาหางานง่าย สิเลือกสายใดก็ได้ขาดหมดนะวะ ช่างยนต์ก็ขาดช่างเครื่องก็ขาด ก่อสร้างอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าขาดหมดคอมพิวเตอร์ก็ขาด อืม แซ่บครับ ทั้งแซ่บทั้งมือทั้งหิว ร่วมกันสามอย่าง กินหมดไวไปยัง ช่างเทคนิคเนี่ย ขาด เรียนจบมาสาม ต่อปวชปวสเนี่ยนะ มีโอกาสหางานง่าย ดีกว่าปริญญาตรี บ่ต้องลังเล เขาไปเรียนเสร็จจบมาปวส หางานได้ได้งานหาเงิน สะสมประสบการณ์สะสมเงินหาได้มีเวลาสะสมเงินได้ไปเรียนต่อปริญญาตรี จบปริญญาตรีมา ในโรงงานนั่นก็ปรับสเต็ปขึ้นไปอีกจากช่างก็เป็น ช่างเทคนิคก็เป็นวิศวกรเป็น engineer ไต่เต้าขึ้นไป เฮ้ย ไม่มีจนผู้ใดขยันเฮ็ดงาน เนาะพี่น้องบอกสำนีซะมาไปแล้วครับสวัสดีครับ